และในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการแคลมป์สายไฟนะครับ โดยที่สายแคลมป์เนี่ยจะเป็นสายลายนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาสายไฟนะครับร้อยมาตามตู้นะครับ ก็จะมีท่อออกด้านล่างนะครับ แล้วก็เอามาเสียบเข้ากับบอร์ดได้นะครับ โดยจุดยึดเนี่ยผมได้ทำการเจาะรูไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ test ตำแหน่งคร่าวๆนะครับ เมื่อมีกระแสไฟวิ่งมานะครับ ก็จะโชว์ตัวเลขนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับว่าแบบมีกระแสไฟวิ่งผ่านเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ โดยเอาค่าทั้งหมดที่ได้เนี่ยทั้งหมด 10 รอบเนี่ยมาบวกรวมกันนะเพื่อที่ให้กระแสไฟเพิ่มเออเพื่อที่ให้กระแสไฟเนี่ยมันโชว์ไปที่บอร์ดนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ครับผม นี่นะครับ เมื่ออันนี้ผมได้ทำการ <coughs> เมื่อมีสัญญาณ alert นะครับตัวระบบเนี่ยก็จะตัว ESP เนี่ยก็จะส่งการแจ้งเตือนไปยังไลน์นะครับอันนี้นะครับได้ส่งมาแล้วนะครับ ก็ผมได้ทำการเซตไว้นะครับว่าให้ค่า volume เนี่ยมีค่ามากกว่า 5,000 นะครับ ถึงจะแจ้งเตือนมายังไลน์นะครับ โดยที่ชี้ไว้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้นะครับเมื่อในตัว serial monitor เนี่ยขึ้นตรงนี้นะครับ และมันก็จะมาขึ้นอีกทีในไลน์ครับผมว่าเออมีการแจ้งเตือนผิดปกตินะอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้นะครับ ก็เมื่อดูที่โทรศัพท์นะครับ ก็จะเห็นว่ามันแจ้งเตือนมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการ test หลายรอบนะครับ แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยคือการ test แบบ real time ครับผมเวลาก็ตรงครับ ครับผมก็อันนี้ก็จะตัวจอ LCD เนี่ยก็จะให้มันขึ้นว่าถ้า alert ก็ขึ้น alert ครับผมแต่ถ้าไม่ alert ก็ปกติครับ